อันนี้อันนี้เป็นงานกันเองไม่ต้องเซ็นเซอร์ออกไปเลยออกไปเลย
ไม่ไม่ทันแล้วกูไลฟ์สดด้วย
ไม่เดี๋ยว
กูไลฟ์สดด้วยออกช่องกูไปเรียบร้อยหมดแล้ว
เดี๋ยวเขาโดนดีเออ
ชื่อจีนชื่อจีน
น้องไหหยี อันนี้ใช่ไหมชื่อเล็กอะ
เออ
น้องหีเล็ก
ไม่อย่าไปย้อนสอน
เดี๋ยวทีอย่าเพิ่งยังตอบไม่หมดจะ
นี่เข้ารอบหมดแล้วเหรอ
เฮ้ยเขาคัดเขาคัดเข้ารอบหมดแล้วเหรอ
เมียกูยังไม่ทันตอบเลยไม่เข้ารอบได้ไงวะ เออประทับใจอะไรป้าใหญ่มากที่สุด
ทะลึ่งสุด
โอ้
อ่านะ อ่ะเป็นพี่
พี่สาวเขา
เอาเป็นพี่สาว โอ้นี่พี่สาว นี่น้องสาว โอ้โหแม่งเอาตระกูลเขามารอบหมดเลยไอ้เหี้ย
นี่เป็นคนบุกเบิกไปออสเตรเลียเป็นคนแรก
เอาป้าเป็นคนไปคนแรก
เออ
อ่ะ
ประทับใจมันนี่ปากหมา
อ๋อ
โอ้โห
แล้วป้าใหญ่อยู่ที่ออสเตรเลียนี่ป้าใหญ่มีแบบฝรั่งมาชอบมีอะไรไหม
โอ้ยมันมีพวกเป็นทหาร มันซี่จนตายห่า
ตีตีจนตายตีจนตาย
มีหน้ากับทหารทหารออสเตรเลียแม่งชอบยิงปืนคนนึก
โอ้โห
ปืนครบไม่มีเลย
เขาไม่ใช่เขาซี่
โอ้เลิก
คุณพระช่วย
พี่สาวมัน
อ๋อ
คนแรกที่ไปออสเตรเลีย
อ๋อป้าเป็นคนแรกเป็นพี่เต้าป้าใหญ่ อ๋อนี่นี่บุกเบิกขนาดบุกขนาดคนตามไปทีหลังยังซีดและไอ้พวกบุกเบิกนี่จะเลือกเฮียอะไรกันมาเนี่ย
ออสเตรเลียทหารตายครึ่งประเทศแล้ว
คนไทย
เอาก็มาเอาคนไทย
ไอ้นักข่าวช่องแปดนู่น
อ๋อ
คนเนี้ย
อ๋อนักข่าวช่องแปดนี่
พวกคนสุดท้าย
พวกป้า นี่พวกคนสุดท้าย
ถามป้าสิ คิดว่าพอแน่นะคนเนี้ย
อะไรนะ จะรอดหรือเปล่าไม่รู้
ไม่ตายหรอก
นี่กูมางานอะไรวะเนี่ย
งานครอบครัว
มัวชิบหาย
คาวบอยไนท์ครอบครัว
พี่เล่ประทับใจอะไรป้าใหญ่มากที่สุด
อ่ะ คะแนนพิเศษ
ตอแหล
อืม
ขี้เมา
อืม
ทำกับข้าวอร่อยเต้นมันล่อนเก่ง
อืม
ให้หยี
สั้น พี่คมมาอาจจะเจอเจอพี่ป้าใหญ่ไม่เท่าไหร่แต่เดินตามป้าใหญ่ป้าใหญ่คนไหนเขาเอาไอ้คนนี้เอาไอ้คนนี้เขาชี้มาเขาไม่รู้จักพี่คมแล้วพี่ประทับใจอะไรป้าใหญ่มากที่สุด
น้อยครั้ง ครับ บอกตรงๆด้วยความคารวะเลย คนอื่นเขาอำหมดเลยนะว่าอย่างง้นทะลึ่งอย่างง้นอย่างนี้
อืม ถูกต้อง
ถ้าคนบอกเลยว่าไม่ทะลึ่งนะอยู่วัดนะนี่อยู่วัด
อยู่วัด
ใช่
เออเพราะว่าป้าใหญ่เป็นคนคำคำนมเนาะ
ธรรมะธรรมโม
เออ เออเอาเอาทางพระเข้าตั้ง
ใช่
เอาทางพระเข้าขยม
อืม
เออเข้าคม เป็นคนที่ทำกับข้าวอร่อยที่
อ่า
ที่เขาชมและที่เราเคยทานนะ
ครับ
เออ
แล้วก็ด้วยความรู้สึกตรงนี้ของของหลายๆคนนะก็บอกว่าพี่ใหญ่สุดยอดแล้วก็นักข่าวช่องแปดเนี่ยจะออกตัวให้เขานิดนึงว่า เมื่อกี้เจ๊เขาบอกว่าอยู่ช่องแปด
อ่า
กูก็รู้กูจำได้
เออ
อยู่ช่องแปดจริง
เออ
ขายบัตรทางด่วนช่องที่แปดอ่ะ ขายบัตรทางด่วน
เฮ้ยนักข่าวช่องแปด
เอาเหรอ
พุทธอภิวัน
อ๋อกูก็นึกว่าขายบัตรทางด่วน
เออไม่เคยดูไงว่าว่าไงคุณจิตดีคุณลองแล้วบอกดิพอจิตดีอ้าปากเดี๋ยวก่อนคุณจิตดีใจเย็นฟังฉันก่อนฟัง
ไอ้
อ่าไอ
ฉันก่อน
ครับแป๊บแป๊บ
ช่อง
เกินแล้วสามสิบวินาที
อืมไม่เคยดูช่อง
อ่ะ
อ่า
ประทับใจอะไรป้าใหญ่มากที่สุด
อ๋อลูกพี่ใจดีที่สุด ใช้เก่ง
อืม
ใจดีทุกที
เออ
ด่าเก่งแต่ก็ไม่ซีเรียส
อืม
อืม
ใจดีด้วย
อืม
โอเค คอมเมนต์ทุกอย่างให้ลูกน้อง
อืม อืม เออ นี่ใครบอกแกว่าหมวกนี่เป็นหมวกคาวบอยใครบอกแก
อ่ะลูกพี่เลยจ้า พี่
อ๋อพี่ใหญ่บอกมา
เดี๋ยวเป็นให้
อืม
น้องทุกอย่าง
อืม
น้อง
นี่กูลงมาที่ว่าไหนหมู่บ้านอะไรเนี่ย
ใจ
ข่าวบอยไหน้
โอ กูปวดหัว พอแล้ว
ไม่ใช่ไม่ผม
เออ
พี่ตีสี่ก็ต้องมา
ตีสี่ต้องมา
สองก็ต้องมา
เออ
เออ
ลูกพี่ใจดีที่สุดเลยค่ะ
โอเค
ข้างบนนะคาวบอยข้างล่างอย่าให้รู้ว่าไปเอาไอ้พม่านพระมาเนี่ย อ่ะ
คนสุดท้ายครับ
สุดท้ายครับ
เชิญครับ
เชิญครับผม เชิญ
คุณคุณพูดได้ดีมากคุณพูดได้
ยัง
คุณพูดได้ประทับใจ
เอาใจเป็นพิเศษเหลือเกิน
เดี๋ยวถีบหงายท้อง
ให้เขาตอบก่อน
อ่า
คำถามทุกคำถามมีคะแนนให้
อืมอ่ะคุณประทับใจอะไรป้าใหญ่มากที่สุดครับคุณเล็กครับ
ฮะ ป้าใหญ่นะเหรอ
นะครับ
เป็นเป็นแนวร่วมที่ดี
อ๋อ
มาเป็นแนวร่วมที่ดี
เดี๋ยวสิครับใจเย็นครับ
เป็นแนวร่วมที่ดี
แนวร่วมของคุณ
หนึ่ง
หนึ่ง
โอบะมาวัดกี่โมง มากับใครกลับกี่โมง
อืม อืม วิสัยทัศน์คุณนี่มันเกี่ยวกับครอบครัวคุณมากนะครับผม
แนวร่วมที่ดีมาก
แนวร่วมกับคุณนะครับใจเย็นครับใจเย็นครับผมคุณใจเย็นครับ
อยู่ตรงไหนบอกหมดพาใครมาบอกหมด
เออนี่คุณประทับใจป้าใหญ่หรือคุณกำลังมาประจานผมครับผม
ใจเขาไงเขาดูแลเขาดูแลดูแลแทน
อ๋อดูแลดูแลผัวคุณแทนคุณ
แทนใช่
อ๋อ
ก็อยากได้เขาเป็นเมียน้อย
แล้วผัวคุณว่าผัวอะไรนะ
เขามาเป็นเมียน้อย
อยากได้ป้าใหญ่มาเป็นเมียน้อยผัวคุณ
ใช่ ใช่
คุณเคยถามผัวคุณไหมว่าสภาพอย่างนี้ผัวคุณจะเอาไหมครับ
ความประทับใจเนี่ยเขาอธิบายให้หมด
ครับผมโอ
บอ้กหมดทุกอย่างทุกซอกทุกมุม
ย
ดีว่าเขาจะเอาเถอะ
โอ้โหคุณตอบได้ดีมากครับผม
อ่ะตอนนี้ครอบครัวป้าใหญ่หมดธุระแล้วต่อไปเป็นครอบครัวโอบะแล้วเนี่ย
อ่าครับผมนี่คือผู้เข้ารอบสิบเอ็ดคนสุดท้ายอย่าไปคิดอะไรมากที่ว่าเรามาร่วมกิจกรรมสนุกสนุกกันนะฮะ
คิดมากพ่อใหญ่ไม่ใช่เข้าร่วมพ่อใหญ่โทรไลน์
ป้าใหญ่
ครับ
นะครับป้าใหญ่จะเป็นผู้ติ๊กเองนะว่าใครเข้ารอบ ห้าคนสุดท้ายไม่เกี่ยวกับผมเลยนะตอนนี้ป้าใหญ่ติ๊กแล้วแต่ยังไม่ประกาศตอนนี้ สนุกสนานจังหวะโจ๊ะโจ๊ะกันอีกสัก แปดรอบครับผม อ่าปรบมือกับผู้เข้ารอบทั้งสิบเอ็ดคนสุดท้ายครับ
ครับผมฮะ
มา
อ่าเดี๋ยวลงไปพักผ่อนก่อนนะครับ
อ่าลงไปพักผ่อนก่อนนะครับผม
ฝากดวงใจให้น้องนวลนางบ้านนาเชิญชวนร่อนได้มาโอ้แก้วตารับรักสักที เหนื่อยเพียงไหน ขวัญใจไม่นายเมื่อนี้ฝากใจซื่อจงรักภักดีให้ตัวพี่ได้ช่วยทำนา บอกตรงๆลงรักเจ้า ใจพี่ฟ้า แต่ไฟฝัน ต้องขอโทษอย่าโกรธกัน ฝากสัมพันธ์ ร่วมชีวิต ฝากดวงใจให้น้องนวลนางบ้านนาสัญจรร่อนเรมาโอแก้วตารับรักสักที เหนื่อยเพียงไหน ขวัญใจไม่นายเมื่อนี้ฝากใจซื่อจงรักภักดีให้ตัวพี่ได้ช่วยทำนา เป็นคนจน ต้องจำทนทำงานเหนื่อยแรง เหมือนดังกำบันดาล ลงรักโอ้ยบอกแล เรียกสินสอดเสียแพ้ ให้ที่แต่งโอ้ยเงินไม่มี ไรนาที่ทางเวรกรรมโอ้ยมาแก เรียกสินสอดเสียแพ้ ให้พี่แต่งโอ้ยเงินไม่มี จน จึงต้องจำทนทำงานเหนื่อยแรง เหมือนดังกับบันดาล ลงพรานโอ้ยบอกแล เรียกสินสอดเสียแพงให้พี่แต่งโอ้ยเงินไม่มี ไรนาที่ทางเวรกรรมโอ้ยมากแรง เรียกสินสอดเสียแพง แพงโอ้ยเงินไม่มี
ดูเถิดน้องพี่ต้อง
ทนทรมาน ที่ยากจนเรือกันนา น้องจะ รับที่ได้ ไหมเออ
พี่เลเอา
ต่อเนื่องกันด้วยอบอุ่นครับ
เอาเนื้อแป้นไปเอา อ๋อเนื้อทอดไปเอาไว้เลย
อกสตรีนี่แสนอุ่น แม่คุณจะไหนจึงอุ่นอย่างนี้ อกตึงตึงเนื้อตันตันพันอย่างนี้หน้ายนยาวหัวยวนยีมาอยู่กับพี่คณะแม่มา อกแม่เอ๋ยช่างแสนอ่อน อ่อนอ่อนก็นุนเนื้ออ่อนหน่อยนะ นึกว่าทำบุญนะมาอ่อนหล่อนจ้าอย่างอ่อนเงาเจ้ามันยาออกกระดาทั้งละไม หนาวลมหรือจะต้องห่มผ้า หนาวฟ้าหรือจะต้องผิงไฟ หนาวผู้หญิงหรือจริงผู้ใหญ่ ถ้าพี่หนาวใจแล้วใครจะให้กอดน้อง หากแม่คุณให้นอนอก น้องเอ๋ยจะขอนอนอกต่างมอน ถึงจนตายไม่เคยคลายทายทอนอกสาวทั้งหน้านอนอกอ่อนทั้งอ่อนอุ่นใจ เออขอเสียงคนโสดหน่อยจ้า อุ้ยโสดสามคนเลยอยู่ข้างหน้า แน่ใจนะ จับ ไปเขาเนี่ย หนาวลมหรือจะต้องห่มผ้า หนาวฟ้าหรือจะต้องผิงไฟ หนาวผู้หญิงหรือจริง ผู้ใหญ่ถ้าพี่หนาวใจแล้วใครจะให้กอดนอน หากแม่คุณให้นอนอก น้องเอ๋ยจะขอนอนอกต่างมอน ถึงตอนตายนี่เคยคลายทายถอนอกสาวช่างหน้านอนอกบอนช่างอ่อนอุ่นใจ
เอาเลยครับผม
เมลันเมลันเมลันเลย เมลันเมลันเมลันเลย เมลันเมลันเมลันเลย
โอเคพอครับ คุณรู้หรือเปล่าครับวันนี้เป็นการแสดงครับผม
คุณคุยกับใครครับ
คุยกับเพื่อนผมครับ
ไหนฮะ
แบบนี้เลยนะครับผม
แบบนี้นะครับ
โอเคครับค่าจ้างขึ้นมาเต้นเป็นตัวอย่างไอ้ชามีใจซ้ำร้อยไหม
โอ้โห เอาเศรษฐีตั้งตัวได้เลยนะ
อ่านะนี่เป็นการแสดงนะครับผมขอให้ภรรยาสุดที่รักอันเป็นสุดที่รักของผมเข้าใจผมด้วยนะครับ
เป็นการแสดง
ให้คนลงไป
นี่ นี่หนูชื่ออะไรลูก
ชื่อแนนค่ะ
ชื่อแนนอีแนนมึงเป็นสาวได้ไหมให้กูเต้นรูดได้ไหม
อะไรนะครับผมป้าเทียมไม่ไม่เห็นครับป้าเทียมอยากดูอีกรอบนะครับแนนแนนมานะครับแนนนะครับ
มาลงมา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 
เมลอนเมลอนเลยเมลอนเมลอนเมลอนเลยเมลอนเมลอนเมลอนเลย
โอเคครับ
เมลอนเมลอน
มีใครดูไม่ถนัดอีกไหมครับ
นะ
ไอ้พรไม่เข้าใจ
ว้ายตายแล้วมาใกล้ๆตรงนี้สิโห
พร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 มานี่เร็ว
พี่พรพี่พรนี่เขาเป็นคนออกสนตะพายนะ
พร
ไอไอบะ
พรพรพรขอบคุณมากที่มึงเอาใจกูเนี่ย
ไอไอโอบะ
ครับ
กูว่าไอทิศทีละหนอกมึงเริ่มพังงานแล้วล่ะ
ใช่เปล่า
มันเป็นการแสดงครับ
เป็นการแสดง
อ่า
โอเคนะครับ
เป็นเสาต้องไม่มีหัวใจยืนนิ่งๆอ่ะ
ครับเอาอ่าเล่น
ขอบคุณน้องค่ะจากคุณจ้า
อะไรนะครับ โอ
โอ้
เคแนนใส่เต็มที่อีกนิดนึงอ่า
ครับผม เมลอนเมลอนเมลอนเลยเมลอนเมลอนเมลอนเลย
โอ้ย
เมลอน
โอ้ยขอบใจมากอีอ้วนนะ
เนี่ย
อ่า มีใครดูไม่ชัดอีกไหมครับ
เหมือนอยากจะให้ภาพเบอร์เบอร์อยากจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับคุณเช้าใจเย็นครับอะไรนะครับ ตอนนี้มึงสนุกครับมึงอยากดูสภาพตอนกูกลับบ้านไหมครับ มึงอยากดูไหมครับกูจะถ่ายคลิปให้ดูครับ
คนคนทางบ้านเมื่อกี้ผมไลฟ์สดอยู่เขาบอกดูไม่เห็นนะ
พอแล้วครับเลครับ
ขอขอหน้ากล้องเลย
พอแล้วครับสภาพนี้อีเมียกูหันหน้าออกคลองแล้วครับ พอแล้วครับ อะไรนะครับ มึงชำเลืองมองตามเมียกูด้วยครับพี่อ้วนครับ
อ่ะ
อะไรนะ
ไม่ว่าแล้วมัน
มึงไปถามไปถามมัน อ่ะ
ไม่ว่ามันตบเลยแหละ
อ่ะอีแนนมาอีกรอบมึงอีกนิดนึง
อ่ะ
เฮ้ยกูก็ต้องเอาใจตลอดเลยมา
โอบะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเสามั้งป่ะ